จำวัด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวของเจี๊ยบเป็นครอบครัวขนาดเล็ก อยู่ที่กรุงเทพฝั่งธนบุรี บ้านของเจี๊ยบเป็นบ้านหลังเล็กๆ อยู่ในชุมชนแห่งหนึ่ง ในเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่แม่เลิกจากการทำงานแล้ว แม่กลับมาถึงบ้านก็บอกให้เจี๊ยบช่วยแม่จัดห้อง เจี๊ยบถามแม่ว่า แม่จะจัดห้องให้ใคร แม่บอกว่าแม่ได้รับจดหมายจากป้าที่อยู่ที่จังหวัดน่าน แจ้งมาว่าลูกชายของป้าที่บวชเป็นพระ จะเดินทางลงมากรุงเทพ เพื่อมาสอบเปรียญธรรม แต่ว่าป้าไม่รู้จักใครเลยที่กรุงเทพสักคนหนึ่ง และเป็นห่วงพาลูกชายมาก จึงบอกให้พาลูกชายมาพักอาศัยอยู่กับแม่เจี๊ยบ จนกว่าจะสอบเสร็จ แม่ตกปากรับคำกับป้า เพราะเกรงใจ เนื่องจากเวลาที่ตอนที่แม่ไปเที่ยวที่จังหวัดน่าน แม่ก็จะมักไปอาศัยอยู่กับป้าเสมอ แม่บอกเจี๊ยบว่าถ้าหลวงพี่มาอยู่ที่บ้าน เจี๊ยบอย่าดื้อ และคอยช่วยเหลือหลวงพี่ เจี๊ยบถามว่าพระชื่ออะไร แม่บอกว่าพระชื่อเจริญ ให้เจี๊ยบเรียกว่าหลวงพี่เลิน เจี๊ยบก็ตกปากรับคำ แม่บอกว่าเจี๊ยบเป็นเด็กผู้หญิง ไม่ควรเข้าใกล้พระและควรสำรวม เจี๊ยบรับปากแม่ว่าจะคอยดูแลช่วยเหลือหลวงพี่ หลังจากนั้น2 วัน หลวงพี่ได้เดินทางมาโดยรถทัวร์ มาลงที่หมอชิต แล้วนั่งแท็กซี่ต่อมา โดยแจ้งรถแท็กซี่ให้มาส่งที่บ้านตามที่อยู่ที่แม่แจ้งไปในจดหมาย หลังจากที่ตอบจดหมายกับป้า สัมภาระของพระไม่เยอะมากนัก มีย่ามอยู่1ใบ และกระเป๋าใบเล็กๆอีก1ใบ เมื่อพระมาถึง แม่ก็ให้พระเข้าไปในบ้าน และบอกให้พระพักที่ห้องที่จัดเตรียมไว้ให้ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ให้แจ้ง แม่จะไปทำงานตอนเช้าและกลับมาตอนเย็น ถ้าตอนกลางวันหากหลวงพี่ต้องการหรืออยากได้ของอะไรเพิ่มเติม ก็ให้เจี๊ยบช่วยจัดให้ หลังจากที่แม่ไปทำงานแล้ว เจี๊ยบก็ทำความรู้จักกับพระพี่ชาย ท่านบอกให้เจี๊ยบเรียกว่าหลวงพี่ ไม่ต้องเรียกว่าพระพี่ชาย หรือเรียกว่าหลวงพี่เลินก็ได้ เพราะหลวงพี่ชื่อว่าเจริญ ในวันนั้นหลังจากที่หลวงพี่เก็บของเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้ว แม่บอกว่าหลวงพี่จะฉันอาหารไม่ได้ ฉันได้แต่น้ำหรือนมเท่านั้น และแม่ก็นำนมและน้ำดื่มมาถวายหลวงพี่ และให้หลวงพี่ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง พอตอนเช้าอีกวันหนึ่ง หลวงพี่ก็ตื่นขึ้นมาสรงน้ำ แม่นำอาหารเช้ามาถวายหลวงพี่ เจี๊ยบก็อยากจะไปถวายด้วยจึงเดินตามแม่ไป แล้วนั่งฟังแม่กับหลวงพี่คุยกัน แม่ถามหลวงพี่ว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม ขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่า หลวงพี่บอกแม่ว่าเมื่อคืนอาจจะเป็นคืนแรก อาตมาเลยนอนไม่ค่อยหลับ โยมนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ หลังจากนั้นแม่ก็ออกไปทำงาน เจี๊ยบก็อยู่ที่บ้านโดยจะคอยถามหลวงพี่เป็นระยะว่าต้องการอะไรหรือไม่ หลวงพี่ไม่ได้ต้องการอะไร แล้วก็ขอนั่งดูตำราไปเรื่อยๆ พอคืนที่สองหลวงพี่ก็เข้านอนตอนหัวค่ำ จากนั้นมาตอนเช้าแม่ก็นำอาหารเช้ามาถวายหลวงพี่อีก เจี๊ยบก็เข้าไปช่วยถวายด้วย แม่ถามหลวงพี่ว่าคืนที่สองเป็นยังไงบ้าง นอนหลับไหม หลวงพี่บอกแม่ว่าก็ยังนอนไม่ค่อยหลับนะโยมนะ สงสัยจะแปลกที่ โยมนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งเช้าวันที่3 แม่ได้นำอาหารเช้าไปถวายให้หลวงพี่อีกครั้ง ทีนี้หลวงพี่บอกแม่ว่า โยมนะ วันนี้อาตมาจะขอย้ายไปอยู่กับพระเพื่อนนะ พระเพื่อนเพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพ แล้วได้ที่พักที่อยู่ใกล้ๆวัดที่อาตมาจะไปสอบ อาตมาขอย้ายวันนี้เลยแล้วกันนะ แม่จึงถามว่า พระติดขัดตรงไหนอะไรหรือเปล่า แม่ดูแลไม่ดีหรือเปล่า หรือว่ามีความเกรงใจ บอกกับแม่ได้ตรงๆนะ เพราะถ้าไม่อึดอัดใจอะไร แม่ก็อยากให้พระพักอยู่ที่นี่ จะได้ดูแลกัน หลวงพี่หันมามองหน้าเจี๊ยบ และหันไปมองหน้าแม่ของเจี๊ยบอีกครั้ง ก่อนจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นอาตมาขอพูดตรงๆเลยนะโยม คืนแรกที่อาตมามาถึงที่นี่ ตอนที่อาตมานอน น่าจะดึกแล้ว อาตมารู้สึกว่าจีวรของอาตมาไปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือต้องมีใครมากระตุกจีวรของอาตมาเป็นระยะระยะ ตอนแรกอาตมาก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเสี้ยนก็ได้ที่มาเกี่ยวกับจีวรของอาตมา เพราะพื้นที่นอนเป็นพื้นไม้ ต่อมาคืนที่สองอาตมารู้สึกว่าเหมือนมีคนมาดึงจีวรอีกครั้งหนึ่ง นอกจากดึงจีวรแล้วก็มาดึงขา ดึงแขนของอาตมา โดยที่มือนั้นมีความเย็นมาก อาตมาก็พยายามข่มใจว่าอาจจะไม่ใช่อย่างที่อาตมาคิด หลังจากที่อาตมาไม่สนใจ ทีนี้ก็ย้ายมาดึงที่แขนที่ไหล่ที่ลำตัว ทั้งคืนเลยโยมนะ แล้วพอคืนที่สามนี่นะโยมนะ หนักเลย คืนที่สามนี่อาตมาเห็นเป็นเงาผู้หญิง มาบีบที่ตัวอาตมา และอีกเงาหนึ่งก็อยู่ด้านบนศีรษะของอาตมา น่าจะเป็นเงาของเด็กผู้ชาย มาจับเขย่าศีรษะของอาตมา อาตมาเลยลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์ภาวนาทั้งคืนจนไม่ได้นอนเลยโยม จนตอนเช้าเนี่ยอาตมาลุกขึ้นมาอาบน้ำก็เลยคิดว่าต้องบอกโยมนะ เพื่อที่จะได้ไปอยู่กับพระเพื่อนของอาตมา แล้วก็คิดว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับโยมนะ เพราะคิดว่ามันจะทำให้เจี๊ยบกลัว แต่ในเมื่อโยมนะคิดแบบนี้ อาตมาก็ไม่อยากให้โยมนะเข้าใจผิด หวังว่าโยมนะจะเข้าใจอาตมานะ หลังจากที่แม่ของเจี๊ยบได้ฟังเรื่องราวต่างๆแล้ว ก็เข้าใจ และก็ได้ช่วยเรียกรถแท็กซี่ เพื่อพาหลวงพี่เลินไปส่งยังสถานที่ปลายทาง หลังจากที่ส่งหลวงพี่เลินขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว แม่ก็หันมาคุยกับเจี๊ยบถึงเหตุการณ์ที่หลวงพี่เล่าให้พวกเราฟัง เรื่องที่หลวงพี่เล่ามันจะเกี่ยวกับเสาตกน้ำมันต้นนั้นไหมแม่ เสาตกน้ำมันที่เจี๊ยบพูดถึงก็คือเสาตกน้ำมันที่อยู่ที่ห้องที่หลวงพี่เลินนอนพัก ก่อนหน้านี้บ้านของเจี๊ยบไม่มีเสาต้นนี้ เพราะว่าห้องที่หลวงพี่เลินมาพักเป็นห้องที่เพิ่งสร้างเสร็จ หลังจากที่เจี๊ยบและพี่ๆเริ่มโตขึ้น บ้านก็เริ่มเล็กลง แม่จึงเรียกช่างมาสร้างส่วนต่อขยาย และเสาตกน้ำมันนั้นเป็นเสาที่อยู่ตรงส่วนต่อขยาย มีต้นหนึ่งเป็นเสาตกน้ำมัน เจี๊ยบเห็นแม่ซื้อพวงมาลัยมาแขวนไว้ทุกวันพระ แม่บอกว่าอาจจะเป็นได้ เพราะเขาคงไม่อยากให้พระมาพักอาศัยอยู่ที่บ้าน อาจจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม หรือเขาอาจจะคิดว่าพระก็ควรจะอยู่ที่วัด ไม่ควรจะมาอยู่ที่บ้านคน เขาอาจจะอยากปกป้องเราจากคำนินทาของคนแถวบ้านก็เป็นได้นะ เมื่อแม่พูดแบบนี้ เจี๊ยบรู้ทันทีว่าคำว่าเขาของแม่นั้นหมายถึงใคร